ครับก็ต่อกันเลยครับกับตอนที่ 6 ผมคิดไม่ออกเลยว่าจะทำตัวยังไงต่อไปดี โคซากิก็เป็นเหมือนกันเลย เธอหน้าแดงทำตัวไม่ถูก และยังพยายามไม่สบตาผมด้วยอะ แต่ผมคิดว่าที่เธอพูดออกไปเมื่อกี้มันต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่างแน่นอนเลยละ แล้วคงไม่สมควรที่จะยิ้มแล้วก็ตอบกลับเธอไปว่าดีใจจังเลย หรือไม่ก็ได้สิ ฉันยินดีที่จะเป็นแฟนของเธอนะ แต่จะปล่อยให้เงียบอย่างนี้ต่อไปมันก็คงจะไม่ดีแน่เลย ต้องพูดอะไรออกไปบ้าง นี่โคซากิเธอรู้หรือเปล่า
本当にごめんなさい。
เฮ้ย ผมคิดว่าน่าจะค่อยถามเธอตอนที่มีเวลามากกว่านี้ดีกว่า แถมคนที่มารับเราอะกำลังจะเดินตรงมาทางนี้อยู่แล้วด้วย อีกอย่างนะ ผมคงไม่ได้อะไรจากเธอแน่เลยถ้าหากโคซากิยังทำตัวอ้ำๆอึงๆอะไรอยู่แบบนี้ อ๋ออย่างนี้แล้วกันค่อยๆถามอะไรเธอที่หลังจะดีกว่าแฮะ ตอนเนี้ยคงยังไม่จำเป็นต้องไปเร่งอะไรเธอหรอก
王西さんと神崎さんですか？
โอ้นี่เหรอคนที่มารับเรา น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย ว้าว เออ <laughs> เออใช่ครับผม
はい。
私は、マキしおりです。最初に自己紹介しなさいと言われたので。
ผมชื่อโอไซโชทาโร่ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
神崎海です。よろしくお願いします。
これから管理棟へ行きます。私が案内しますので、勝手についてきてください。
เออได้ครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ เธอดูค่อนข้างเป็นคนสุภาพนะ แต่คำพูดของเธออะกับกิริยาท่าทางเหมือนเป็นคนนิ่งๆขาดความเอาจริงเอาจังไงไม่รู้ เอาละ ถ้าหากเธอคนนี้ยังรับมือกับงานที่อยู่ที่นี่ได้ ผมว่าผมก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรหรอกมั้ง หวังว่านะ ส่วนโคสกิเธอเหมือนจะยังอายที่จะคุยกับคนแปลกหน้าอยู่นะเนี่ย แต่เดี๋ยวเธอก็คงจะปรับตัวได้เองเหรอมั้ง ฮะ เออมีอะไรอย่างนั้นเหรอครับ มองทำไมเนี่ย
いえ。
ครับผม ดูเธอจะคอยแอบชำเลืองมองพวกเรามาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ หรือเธอกำลังสนใจในตัวพวกเราสองคนกันนะ ก็คงเหมือนแบบเห็นพวกเราเป็นนักเรียนที่เพิ่งย้ายมาใหม่ละมั้ง แต่ผมเองก็ชักจะสนใจในตัวคุณมากิคนคนนี้หน่อยแล้วสิ ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะเงียบๆนิ่ง
着きました。ここでおとなしくしていてください。
ๆได้ครับผม เธอคงกำลังไปเรียกผู้จัดการมาละสินะ งั้นในระหว่างที่รอผู้จัดการต้องรีบเคลียร์ไอ้เรื่องเมื่อกี้ก่อน อันนี้โคซากิไอ้เรื่องเมื่อกี้
すみません、先輩。本当にごめんなさい。
ไม่เอาน่าอย่าเพิ่งมาขอโทษอะไรกันในตอนนี้สิ บอกเหตุผลมาก่อนเถอะนะว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
海。
เอาเฮ้ยมาเร็วจังวะ
あ、渚さん、お久しぶりです。
เฮ้ย เธอออกมาไวมากเลยแฮะยังไม่ทันได้ที่จะเตรียมอะไรกันเลยนะ เอาละได้เวลาที่ต้องเล่นไปตามบทแล้วสิแถมเธอยังเป็นเพื่อนของโคซากิอีกด้วยนะ เราต้องพยายามสวมบทบาทให้ดีที่สุด <coughs> ขอบคุณที่ให้โอกาสผมมาที่นี่นะครับผมชื่อโอไซโชทาโร่ครับผม
ここの管理人のカリウ渚よ。しばらくの間よろしく頼むわね。
เช่นเดียวกันครับแล้วก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
あら、結構しっかりしてるわね。これなら大丈夫かしら。ねえ、海。
先輩は見た目と違って意外とそれなりになんとなく真面目で。
เอาเฮ้ยเวละ
先輩？
เวละ ไอ้แย่ละสิ ฮะให้ตายสิอุมิปกติเธอก็เรียกฉันว่าโชทาโร่มาตั้งนานแล้วไม่ใช่หรือไง ถึงแม้นี่มันอาจจะเป็นงานแรกของเธอนะแต่ไม่จำเป็นต้องไปตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นก็ได้นี่นะเราเคยคุยกันเรื่องนี้แล้วไงจำไม่ได้เหรอ ก็ทำตัวเหมือนที่เราสองคนเคยทำตามมาปกติก็พอแล้ว
そうですよね。
ลืมแล้วอย่างนั้นเหรอคุณนางิสะครับเราสองคนเดินทางกันมาไกลเลยยังแบบรู้สึกเหนื่อยๆกันอยู่เลยอะครับผม
じゃあ今日はもう部屋で休んだ方が良さそうね。夕飯は誰かに部屋へ届けさせるから。
ごめんなさい、渚さん。そうしてもらえると。
気にしないでいいわ。
อุมิเธอเนี่ยดูหน้าซีดไปนะไม่เป็นอะไรใช่ไหม
はい、大丈夫です。
ขอโทษนะครับคุณนางิสะจะว่าอะไรไหมถ้าหากให้พาอุมิเธอไปพักที่ห้องก่อน
こっちよ。ついてきてちょうだい。
เอาไปกันเถอะอุมิ
はい。
เรียกอุมิซะเต็มปากเต็มคำอายนิดหน่อยแฮะตอนที่เรียกชื่อเธอด้วยชื่อต้นน่ะแต่ก็ถือว่าดีแล้วล่ะเพราะมันทำให้ผมผ่านสถานการณ์มาได้อย่างรวดเร็วอีกอย่างนะเพราะว่ามันเป็นคำขอร้องของโคซากิไม่ว่าเธอจะมีเหตุผลอะไรก็ตามยังไงผมก็ต้องช่วยหนุนหลังเธออยู่แล้ว เฮ้ย สวยอะ โว้ว โอ้โห นี่มันเป็นแค่ห้องพักของพนักงานจริงๆงั้นเหรอ ห้องแบบนี้ยังกะเคยเห็นในโบรชัวร์ของรีสอร์ทหรูๆเลยนะเนี่ย ผมหมายถึงว่าต้องจ่ายเงินเยอะมากๆเลยล่ะ ถึงจะเข้ามาพักในห้องหรูๆแบบนี้ได้
アルバイトをしている間は、ここで寝泊まりをしてもらうわ。
ここですか？
アルバイト用の部屋は空きがここだけなのよ。けどちょうどよかったわ。
มีห้องเดียวอย่างนั้นเหรอฟังดูแย่จังนะว่าไหมอุมิ แต่เธอยังโชคดีนะที่ได้ห้องนี้น่ะ ใช่ไหมล่ะ อิจฉาจังเว้ย
あら、あなたもここよ。
อ่าฉันก็ได้อยู่ที่ห้องนี้ด้วยล่ะเดี๋ยวนะ อะไรนะครับ
あなたたち二人、ここで寝泊まり。住んでいる間、掃除はまめにしておいてちょうだいね。
ええ
ฮะ
ちょっと待って、渚さん。
เออเอ้ย
こんなこと聞いてませんし。
เฮ้ย
何を驚いているの？あなたたち、付き合っているんでしょ？
เออ เออไม่ใช่นะครับคือหมายถึงว่าเราสองคนน่ะยังไม่ได้ไปไกลกันถึงขั้นนั้นเลยนะครับ
ねえ、海。宗太郎くんは奥手なの？指一本触れられてないの？
เออ
それは、その。
เออ เอยเออไม่มีเรื่องอะไรต้องเขินกันอยู่แล้วนะอุมิ
だって先輩は私の胸を。
เอ้ยอีท่าไหนไปพูดเรื่องนั้นกันแล้ว เออเอออุมิ เยี่ยมเธอพูดคำว่ารุ่นพี่ออกมาอีกแล้ว
じゃあ、このままでいいわね。すぐに夕飯を持ってこさせるから。
ฮะ เออไม่ใช่นะครับคือนี่มันไม่ได้จะหมายความว่า
詳しい話は明日説明するわ。それじゃ、今日はゆっくり休んでちょうだいね。
อัธยาศัยอะไรกันเล่าไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสิครับ ไอ้อะไรมันยังไงถึงมาลงเอยแบบนี้กันได้เนี่ย ผมหมายถึงว่าผมได้พยายามเต็มที่ทุกอย่างไปได้สวยเหตุการณ์ต่างๆก็ผ่านมาได้ด้วยดีแต่ก่อนที่จะมาถึงช่วงวินาทีสุดท้าย วินาทีก่อนที่จะได้เข้าเส้นชัย เหตุการณ์มันก็กลับพลิกผัน ไอ้ เหมือนอุมิเธอก็ยังอึ้งๆอยู่ละนะ ก็นั่นล่ะสินะเนี่ย หากเราอยู่ร่วมห้องกันในห้องที่มีเตียงเดี่ยวสำหรับสองคน ตามหลักการก็คือ ต้องนอนด้วยกัน แต่ว่าไอ้แบบนี้มันนะ โคซากิ
はい。
ขอโทษทีนะฉันยังงงๆอยู่นิดหน่อยอ่ะ อึ้งๆอยู่เลย
私もです。
เอาล่ะใจเย็นๆกันก่อนเถอะนะแล้วค่อยมาหาทางแก้กันเถอะ
はい。
ในนี้มีห้องเดี่ยวเพียงหนึ่งห้อง กับมีแค่หนึ่งห้องส้วมกับหนึ่งห้องอาบน้ำ นั่นละไม่มีห้องอื่นอีกแล้ว รอบๆห้องก็ดูไว้ใช้เป็นพื้นที่ใช้สอยตามปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มันมีแค่เพียงเตียงเดียว กับหมอนสองใบ ในอีกความหมายหนึ่ง เราสองคนก็จะต้องนอนด้วยกัน เฮ้ย ทำไมถึงมาลงเอยแบบนี้ได้ล่ะเนี่ย
どうしてですかね。
โคซากิ
今度は何ですか？
ยัง ไปนั่งที่เตียงก่อน เราสองคนมีเรื่องที่ต้องคุยกันหน่อยแล้วล่ะ
はい。本当に、とっさの判断だったんです。
อุ้ย น่ารักอ่ะ
男性は雇わないって言われて、それでもなんとかってお願いしたんです。そしたら渚さんが彼氏って聞いてきたので、彼氏なら雇ってもらえるんだと思って。
งั้นเพราะสถานการณ์ในตอนนั้น เธอก็เลยตอบคุณนางิสะไปว่า ใช่ล่ะสินะ
はい、すみません。
เอาละเอาละ ถึงเธอจะพูดเรื่องโกหกออกไป แต่ที่เธอทำมาก็เพราะว่าเพื่อตัวของฉัน แล้วก็เป็นเพราะเธอ ฉันก็เลยได้งานทำ
信じてもらえるんです？
ใช่ ฉันเข้าใจในสิ่งที่เธอทำ
ありがとうございます。 <laughs>
น่ารักอ่ะ <laughs> เอ็นดูเอ็นดูเฮ้ยไม่เอานะนี่ยังเร็วไปที่จะมาทำซึ้งอะไรกันตอนนี้นะ
はい。
ก็คงต้องเลยตามเลยแล้วล่ะ ผมต้องหลอกคนอื่นว่าเป็นแฟนกับเธอทั้งเดือนเลยนะ เฮ้ย ต้องคิดหาวิธีรับมือให้ดี เอาเป็นว่าเราสองคนก็คงต้องสวมรอยทำตัวให้เหมือนเป็นคู่รักกัน
そうですね。
แล้วในตอนที่เราสองคนอยู่ด้วยกันต่อหน้าคนอื่นน่ะ ฉันจะเรียกเธอว่าอุมินะ ส่วนเธอก็ต้องเรียกฉันว่าโชทาโร่ เข้าใจใช่ไหม โคซากิ
なんとか頑張ります。
โอเค ผมไม่คิดว่าคุณนางิสะจะคอยมาจับสังเกตอุมิกับผม กับอีกแค่เรื่องเรียกชื่อต้นของกันและกัน เพียงแค่นั้น กับเรื่องเรียกชื่อต้นน่ะ ให้ดูสนิทกันแบบนั้นมันก็คงยังไม่พอ เราสองคนก็คงต้องทำตัวใกล้ชิดกันในตอนที่อยู่ด้วยกัน ต่อหน้าคนอื่นๆด้วยสินะ เอาละโคซากิ พวกเราสองคนต้องระวังกันตลอดเวลาเลยนะ ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ที่ไหน และต้องคอยวางตัวให้เหมาะสมกับในสถานการณ์ในตอนนั้นๆด้วยนะ หากเป็นไปได้สำคัญที่สุดคือเราต้องแสดงตัวเป็นคู่รักกัน ในแบบที่เพิ่งจะเริ่มคบกันได้ไม่นาน นับตั้งแต่วันนี้เลย
それはもちろんです。そうでないと私が困りますから。
แล้วก็ไม่ได้ว่าเราสองคนอาจจะต้องจูบแสดงความเป็นแฟนกันให้ดูต่อหน้าคนอื่นด้วยนะ <laughs> ใจเย็นหน่อยสิ เธอทำท่าอย่างกับสติหลุดกระเจิงไปถึงไหนต่อไหนแล้วนะ ในระหว่างที่เรากำลังคุยหาทางแก้กันอยู่ แต่จริงๆมันยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าเป็นห่วงมากกว่าอีก ไงๆก็คงเลี่ยงที่จะคุยกันเรื่องนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะ เอาละ <coughs> เหมือนว่าเราสองคนจะแชร์ห้องกันอยู่นะ เอางี้เธอไปนอนที่เตียงแล้วกันโคซากิ
私がベッドって、それじゃあ先輩はどうするんです？
ฉันว่าฉันจะไปนอนที่โซฟานะ คิดว่ามันก็น่าจะเหมาะดี
そんなのダメです。私がソファーでいいですから。
ไม่เอาน่าเธอน่ะไม่เคยทำงานมาก่อนเลยนะ ก็รู้ตัวนี่ ถ้าอยากจะให้ทุกอย่างราบรื่นแล้วก็ เธอก็ต้องนอนพักผ่อนให้เต็มที่ แล้วถ้าหากเธอเลือกไปนอนที่โซฟา มันก็จะเป็นผลเสียกับตัวเธอเอง อีกอย่างฉันเป็นผู้ชายนะ ผู้ชายน่ะจะนอนตรงไหนก็หลับได้สบายทุกที่ละ ไอโซฟานี้ก็เหมือนกัน
先輩に迷惑をかけたのは私なのに、自分だけベッドだなんて、そんなの無理ですよ。
เฮ้ยอย่าคิดแบบนั้นสิ ไม่ลำบากหรอกนะ ไม่ใช่เลย กลับกันแล้วนะ ฉันเองนี่แหละที่สมควรจะต้องเป็นฝ่ายขอบใจเธอซะมากกว่าอีก
それは、ありがとうございます。
แล้วถึงจะตกอยู่ในสภาพแบบนี้ก็เถอะนะ แต่ฉันก็จะขยันทำงานให้เต็มที่ไปเลยละ เผื่อความมันจะแตกขึ้นมา พวกเราก็อาจจะได้รับการยกโทษให้บ้างเลยนะ เอาเป็นว่าไม่ว่าจะยังไงก็ต้องพยายามผ่านเดือนนี้ไปให้ได้ แล้วค่อยกลับไปใช้ชีวิตในรั้วมหาลัยตามปกติเหมือนเดิม โอเคนะ
そうですけど。
ไม่มีแต่ก่อนที่เธอจะชินกับงานที่นี่ให้ได้น่ะนะ เธอต้องไปนอนที่เตียง เพื่อที่จะได้พักผ่อนให้เต็มที่ และนั่นก็หมายความว่าอย่าทำงานหนักจนไม่รู้ขีดจำกัดของตัวเอง ฉันเองนะก็ต้องใช้เวลาสักหน่อยเหมือนกัน กว่าจะชินกับงานที่นี่น่ะนะ และทุกๆคนก็ต้องค่อยๆก้าวเดินไปกันทั้งนั้นแหละ
うん。わかりました。早くバイトになれるよう頑張りますので。慣れてきたら、ベッドは交代制にしてください。やっぱり、私だけベッドなんて嫌ですから。
ฉันก็แค่อยากให้เธอจำเอาไว้นะว่า อย่าพยายามโหมงานหนักคนเดียว เราสองคนน่ะสามารถช่วยๆกัน แบ่งเบางานกันได้ไงล่ะ
はい。
มีคนมาที่นี่แน่ เอาล่ะ ลุกจากเตียงก่อนเถอะ ครับ เชิญเข้ามาได้เลย
夕飯を持ってきました。
ครับ ขอโทษที่ต้องรบกวนด้วยนะครับ
食器は明日の朝食の時に持ってきてください。
はい、わかりました。
あ、
どうかしましたか？
今日は波が高いんです。
はい？
音とか、あとは声とか気にしなくても大丈夫なので。
ฮะ เสียงร้องอะไรกัน
遠慮は必要ありません。
เอ้ยเดี๋ยวนะ เออเออครับ ถ้าหากพูดแล้วทำหน้าแดงไปด้วยแบบนั้นก็ไม่ต้องพูดออกมาก็ได้นะ
だから、どうぞごゆっくり。
เออ ขอบคุณครับ
ああ。
เฮ้ยสถานการณ์แบบนี้มันรู้สึกอึดอัดยังไงไม่รู้แฮะ
先輩、今のどういう意味かわかります？
ฮะ ไม่เข้าใจเหรอเออนะ ไม่มีอะไรน่าสนใจหรอกนะ โชคดีที่โคสกิเธอหัวช้าไปหน่อยนะ เลยไม่เข้าใจความหมายเรื่องเมื่อตะกี้ เอาละเอาละ มากินกันก่อนเถอะเหมือนพวกเขาตั้งใจทำมาให้เลยนะเนี่ย
わかりました。
ผู้หญิงคนเมื่อกี้ใช่คุณสกิหรือเปล่านะ ดูเหมือนเธอกำลังเข้าใจผิดเรื่องของพวกเราสองคนแน่เลย คงไม่จำเป็นต้องอธิบายเรื่องพวกนี้ให้โคสกิฟังหรอกมั้ง เฮ้ย เฮ้ยเอาเถอะ มองดูคลื่นซัดสาดแบบนี้แล้วแลดูดวงจันทร์จะส่องสว่างมากเลยในคืนนี้ แล้วถึงแม้ที่นี่จะเป็นเกาะทางใต้แต่มันก็ไม่รู้สึกร้อนเท่าไหร่เลยนะอาจจะเป็นเพราะสายลมทะเลที่พัดมาก็เป็นได้นะ พอเทียบกับเรื่องวุ่นวายเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา ค่ำคืนนี้ดูเหมือนจะเงียบสงบจนเห็นได้ชัดเลย
こんなところで何してるんです？
โคสกิในชุดนอนดูน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย อ้าวอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอ
シャワーだけなので、そんなに時間はかからないですよ。
อืมก็นั่นสินะ เส้นผมของโคสกิยังเปียกอยู่เลย พริ้วสวายไปตามสายลม บรรยากาศโดยรอบเงียบสงบมันทำให้ผมรู้สึกผ่อนคลายขึ้นมาหน่อย
風が気持ちいいですね。波の音もすごく落ち着きます。
เธอไม่เบื่อหรอกเหรอโคสกิที่นี่ไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่เลยนะ
そういう先輩はどうなんです？
อ่าก็นะฉันคิดว่าฉันชอบที่นี่อ่ะ
ここには何もないのに、ですか？
<laughs> เธอขยิบตาพลางยิ้มหยอกผมเล่น ไม่หรอกที่นี่น่ะมีหลายสิ่งหลายอย่างเลยละที่เราไม่สามารถเจอได้ในเมือง
海や砂浜ですか？
ก็จริงนะ แต่มันยังมีอะไรมากกว่านั้นอีก เช่นความสงบและความเงียบ เสียงของพวกกิเลวคลื่น แล้วท้องฟ้ามันไม่ใช่มีแต่ดวงจันทร์ให้เห็นอีกนะ เธอสามารถมองเห็นดาวได้นับล้านดวงเลยส่องสว่างแวบวับในยามค่ำคืน และแม้กระทั่งในคืนแบบนี้ เธอก็ยังสามารถมองเห็นก้อนเมฆได้ เหมือนกับในตอนกลางวันเลยล่ะ ลองมองดูพวกดอกไม้บานในทางนั้นดูสิ แม้จะอยู่ในความมืดมิดแล้วก็นะ แต่เธอก็ยังสามารถมองเห็นสีหลากสี ของกลีบดอกไม้นั่นยังได้เลย ที่ฉันพยายามจะพูดก็คือว่า ถ้าหากทุกวันต่อไปนะ เรายังต้องเจอกับความมืดมิด แต่มันต้องมีแสงสว่างเล็กๆ คอยเล็ดลอดออกมา ช่วยหาทางออกให้เราได้แน่ๆ
なんか、ドラマの臭いセリフみたいです。
<laughs> ฉันก็แค่พูดพร่ำไปตามที่เห็นนั่นแหละ ไม่มีอะไรมากหรอกนะ
でも私も、そういうセリフを言いたくなる気持ち、今はなんとなくですけど、わかる気がします。ここへ着いた時は、気が気じゃなかったので、先輩が理解してくれたから正直ほっとしてます。だから、改めて景色に浸りたいって思ってます。夜なのであまり見えませんけど。
มันก็ไม่ผิดหรอกนะที่จะปล่อยตัวเองไปตามบรรยากาศดูบ้าง ก็ไอ้เรื่องแบบนี้น่ะ นานๆครั้งเราถึงจะได้เจอสักที ก็เท่านั้นเองแหละ
そうですね。
โยนก้อนหินเล่นสักหน่อย เฮ้ย คิดไปถึงปัญหาที่จะรอเราอยู่ในตอนเช้า ผมก็หวังไว้นะว่าจะได้เจอเรื่องแบบที่พอคลายกังวลไปได้บ้าง แต่ไม่ว่ามองไปทางไหน ผมก็เจอแต่ทางตัน เธอก็คงคิดแบบเดียวกันก็เลยออกมาสูดอากาศเล่นแบบนี้สินะ โคซากิ อันที่จริงอ่ะ เธอน่าจะเป็นห่วงเรื่องที่คืนนี้เราสองคนต้องนอนด้วยกันเสียมากกว่าอีก เฮ้ย แต่อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดแหละนะ มันไม่ใช่เรื่องที่คนอย่างผมอ่ะจะไปคอยแก้ไขอะไรได้หรอก
落ち着いてないですけど、落ち着きます。なんか矛盾してますね。
ไม่หรอกนะ ฉันน่ะเข้าใจในสิ่งที่เธอพูดนะ
さっきまでずーっとドキドキしっぱなしでした。先輩にも迷惑をかけてしまって。
ฉันคิดว่าพวกเราอะผ่านมาได้ดีแล้วนะ เราทั้งสองคนก็เลยได้มานั่งคุยกันอยู่แบบนี้ไงล่ะ และในตอนที่ถึงเวลาที่จะต้องทำตัวคุ้นเคยกันจริงๆอ่ะ ฉันจะรู้สึกขอบใจเธอมากเลยนะ ที่จะยอมให้ฉันเรียกชื่อต้นของเธอได้
助かるのは私の方です。渚さんに嘘をつくのは胸が痛いですけど。
งั้นก็ต้องว่าตามที่ฉันพูดไว้ไงล่ะ เราสองคนนะก็ต้องคอยแต่งเรื่องเป็นคู่รักกัน พร้อมลุยงานไปด้วยนี่แหละ
うー、頑張ります。
ดูแปลกยังไงไม่รู้แฮะ เสียงของโคสกิยังฟังดูสับสน แต่สีหน้าของเธอกลับดูปลอดโปร่ง เอ้า กลับห้องเรากันเถอะ ลมเริ่มแรงขึ้นแล้วนะเนี่ย คงจะไม่ดีแน่เลยถ้าหากว่าเราสองคนจะเป็นหวัดกันไปซะก่อนนะ
わかりました。
แล้วพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงกันนะ ถ้าจะให้พูดแล้วก็คงมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ละมั้ง แต่ไม่ว่าจะยังไง ผมก็จะต้องตั้งใจขยันทำงานให้เต็มที่ พรุ่งนี้มันยังไงไม่รู้นะ แต่แล้วคืนนี้ล่ะ เฮ้ย